ฮัลโหล สวัสดีจ้ามาป้ายยาร้านลับๆศรีราชาตรงข้ามจีคอนโดเฟสสองนะครับผมร้านสุขเสมอคาเฟ่นั่นเอง <laughs> โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะจ๊ะมีมุมถ่ายลงถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านทีมงานหุ้นส่วน ผู้จัดการร้านหรือน้องๆพนักงานนะครับผมดูน่ารักเป็นกันเองมากๆนะครับ บริการโคตรดีนะจ๊ะเรื่องอาหารการกินไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวพร้อมทานหรืออาหารทานเล่นกับกงกับแก้มอาหารทะลงทะเลยำเยิมปีกกงปีกไก่ทอดปลามงปลาหมึกส้มตกส้มตำยำเยิมอะไรโอ้โหมีโคตรเยอะนะครับ อยากทานอะไรพี่ๆมาสั่งกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีพวกข้าวพงข้าวพัดนะครับโอ้โหจานเบ้อเร่อเท่อเลย <laughs> นอกจากข้าวผัดนะครับผมก็ยังมีอาหารอีสานนะครับผมมีทุกแนวนะครับผมอาหารอีสานอาหารทะเลอาหารทานเล่นของคบเคี้ยวนะจ๊ะนี่มาเจอมึกช็อตเฮ้ยไม่ต้องแดก <laughs> โอเคครับผมหืมสดๆกันไปเลยดิ้นๆว่าสดเลยพรับอร่อยนะจ๊ะ <laughs> ไปจ้ะไปชมบรรยากาศภายในร้านกันว่าเราสุขเสมอกันแบบไหนนะจ๊ะ
นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถูกเจาะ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 
อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบฟังเพลงพอได้แค่พี่พัน
และนี่ก็คือสุขเสมอคาเฟ่นะครับผมที่ที่เราจะมีความสุขอยู่เสมอนะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ศรีราชาหรือละแวกใกล้เคียงนะครับผมแวะชิมแวะชมแวะดมมันก่อนได้นะจ๊ะ <laughs> โอเคครับผมเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนี่คือเพจร้านนะจ๊ะฝากไว้ด้วยกราบขอบพระคุณมากๆครับผมจุ๊บ